สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะมา อำเภอบางเลนนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะเรามาตามงานครั้งที่2นะคะที่นาพี่วันนะที่มาครั้งแรกในวันที่ 29 เมษายนนะคะ ได้รู้จักกับพี่วันนะคะแล้วก็นาข้าวของพี่วันเนี่ย ข้าวนะคะ 20 วันนะคะที่จะฉีดโสมแดงนะวันนี้นะคะเรามาตามงานครั้งที่2พี่วันฉีด โสมแดงไปแล้ว2ครั้งนะวันนี้จะมาทำความรู้จักกับพี่วันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเยี่ยมพี่วันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพบกับพี่วันเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่วัน
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะวันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่วันเมื่อครั้งแรกที่พี่วันฉีดข้าวได้20 วันที่ฉีดครั้งแรก นะคะใช่ไหมคะ
อ่า
ข้าวได้20 วันฉีดครั้งแรกอัตราฉีดผสมกี่ซีซีคะที่ใช้โสมแดง
อันนั้น10มั้ง10 ซีซีน้ำ20 ซี
10 ซีซี น้ำ20 ลิตรนะคะแล้วก็ครั้งที่2ฉีด
50
50 ซีซีต่อน้ำ
ต่อน้ำ 20 ลิตร
20 ลิตรนะคะก็วันนั้นฉีดครั้งที่2เนี่ยอายุข้าวได้กี่วันคะ
40 วัน
ข้าวได้40 วันนะคะ
เกือบ 40 วันอ่ะเกือบถึง
เกือบถึงแล้วนะคะแล้วที่พี่วันมองเห็นนะคะฉีดโสมแดงไปแล้ว2 รอบพี่วันมองเห็นความแตกต่างกับการที่ใช้กับไม่ใช้แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
เขียวแตกกอใบตั้งสู้โรค
แล้ว แตกต่างกับเมื่อก่อนที่พี่วันได้เคยได้ใช้ยังไงบ้าง
มันไม่แข็งแรงและเป็นโรคบ่อยฉีดบ่อย
ฉีดนี่ก็คือต้องป้องกัน
ต้องทั้งป้องกันทั้งแก้เพราะพอยิ่งฉีดมากมันก็ต้นก็ยิ่งอ่อนอ่อนยิ่งหนอนก็ยิ่งกิน
แมลง
ทำให้ต้องเปลือง
ค่ะก็คือพืชไม่แข็งแรงก็ทำให้หนอนมากัดกินได้ง่ายนะคะแต่หลังจากที่ใช้โสมแดงความแตกต่างของพี่วันเนี่ยพี่วันประทับใจยังไงบ้างคะที่ตั้งแต่ใช้
สู้ โรคแล้วเขียวใบตั้งไม่ต้องฉีดบ่อย
ค่ะ
มันงามเราเห็นอยู่แล้ว
นะคะที่พี่วันเห็นอยู่นี้เนี่ยความประทับใจมากน้อยขนาดไหน
ประทับใจก็คือแบบมันสู้โรคได้
ก็ถือว่าประทับใจในระดับหนึ่งนะคะแล้ววันนี้นะคะพี่วันนะคะจะได้เริ่มฉีดควิกนะคะก็หลังจากที่ใช้โสมแดงแล้วนะคะรอบที่3จะฉีดควิกนะค่ะแล้วเราก็จะมาเห็นความแตกต่างนะคะว่าแตกต่างยังไงและนะคะเราฉีดโสมแดงไปแล้ว2 ครั้งอยากจะเห็นหน่อยว่าต้นข้าวของเรานี่เป็นยังไงบ้างพี่ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าต้นข้าวนะคะรากจะยาวใหญ่ขนาดไหนขาวอวบขนาดไหนนะคะ นะคะ นะเอาล้างน้ำ เป็นไงครับพี่วัน
อ่า
รากยาวไหม
รากยาว ยาวขาวอวบดี
นะนี่คือรากยาวตอนนี้ถ้านับต้นข้าวแล้วประมาณกี่วันคะตั้งแต่หว่านมา เมื่อกี้ที่นับได้ประมาณเดือนครึ่ง นะคะนี่ข้าวเดือนครึ่งนะคะรากยาวขนาดนี้ ตอนนี้พี่วันประทับใจไหมคะ
ค่ะประทับใจ
ประทับใจนะคะและครั้งหน้าครั้งต่อไปเราจะมาตามงาน ผลงานของพริกนะคะว่าพริกนั้นจะสุดยอดขนาดไหนนะและพบกันครั้งต่อไปนะคะและเดี๋ยวเราครั้งหน้าเราจะมาตามงานต่อนะคะวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่วันอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะขอขอบคุณค่ะ